ภาวนาบทนมัสการพระพุทธเจ้า หนึ่งร้อยแปดจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต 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 อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ